ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของความเห็นของผู้ประกอบการต่อการพิจารณาปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับมุมมองของผู้ประกอบการจะมีมุมมองอย่างไรนะครับพูดคุยกับดรธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดรธนิตคะมุมมองของดรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ยังไงเดีย คือปรับค่าจ้าง ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องถามก่อนว่าเออที่ ที่ประกาศออกมาเนี่ยหนึ่งก็คือว่า ใช้หลักเกณฑ์อะไร
อืม
ใช่ไหม แล้วมีผู้รัฐบาลเนี่ยสามารถชี้นำค่าจ้างล่วงหน้า ไปถึงเดือนตุลาคมได้ไหม เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการไตรภาคี
ครับ
นะหรือที่ว่าคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยซึ่งเขาต้องรับฟังความเห็นของอนุกรรมการ จากทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ฮะ
แล้วก็ด้วยกฎหมายเนี่ยก็ก็มีสูตรที่ใช้ในการคำนวณเช่น อะไรอ่ะ การมีส่วนร่วมของแรงงานการเปลี่ยนแปลงผลิตภาพแรงงานเงินเฟ้อตัวแปรเชิงคุณภาพอะไรพวกนี้ซึ่งตัวเลขที่หยอดเข้าไปเนี่ยก็เป็นตัวเลขของหน่วยราชการทั้งนั้นใช่ไหมคราวนี้คำถามก็คือว่า
ครับ
หนึ่ง เออตรงนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยสามารถประกาศค่าจ้างขั้นต่ำล่วงหน้าได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม เออใช่ไหมสองเนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์อะไร ในการปรับสี่ร้อยบาทหรือปีหน้าห้าร้อยบาทเนี่ยคุณใช้เกณฑ์อะไรเพราะไอ้เกณฑ์ที่เขาใช้ในการพิจารณาอย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาก็ต้องดูค่า อะไรอ่ะการมีส่วนร่วมของแรงงานการเปลี่ยนแปลงคุณภาพแรงงานอัตราเงินเฟ้อตัวแปรเชิงคุณภาพ จี พี พี จังหวัดอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีข้อมูลมากมายที่เข้ามานะไอ้สูตรที่ผมว่าเนี่ย ก็เมื่อเมื่อตอนต้นปีเนี่ยมกราคมอะไรเนี่ยก็เห็นทางภาครัฐเขาก็บอกว่าไอ้สูตรมันผิดหรือเปล่าทำให้ค่าจ้างที่ปรับมาตอนเดือนมกรามันต่ำไปเขาก็ตั้งอนุกรรมการไปไปทบทวนสูตรนะว่าสูตรเนี่ยก็ก็ออกมาว่าไอ้สูตรเนี่ยก็มันก็ยังใช้ได้ปรับไปเล็กๆน้อยๆเรื่องการเก็บข้อมูลเงินเฟ้อ
ค่ะ
อะไรพวกนี้เนี่ย นะครับ
ค่ะ
เนี่ยพี่ก็ถามว่าว่าเออแล้วต่อไปเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยเขามีเขาสามารถ ใช้ค่าจ้างเนี่ยเป็นเป็นประเด็นหาเสียงได้ไหมเพราะต่อไป ถ้าเราทำครั้งนี้ได้เนี่ยต่อไปทุกพรรคการเมืองเวลาเลือกตั้งนะมันก็จะมีค่าจ้างพรรคนี้เสนอร้อยหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยคุณอย่าลืมนะไอ้เบี้ยคนเบี้ยคนยังชีพคนคนอะไร คนสูงอายุอ่ะ
ค่ะ
ยังยังบางพรรคการเมืองปัจจุบันจ่ายแต่หกร้อยบาทหรือยังไงเนี่ยใช่ไหมบาง
ครับ
อืมค่ะ
พรรคการเมืองเงินเบิ้ลเงินเลยพันบาทมั่งสองพันบางพรรคการเมืองบอกฉันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยฉันให้สามพันเลยนะเห็นไหมอันนี้คุณจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
อืม
นะโดยเฉพาะค่าจ้างเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเงินของพรรคการเมืองแต่ผมก็เห็นด้วยนะว่าไอ้ค่าจ้างของเราเนี่ย มันอาจจะต่ำไปไหม นะแต่ว่าเราก็ต้องดูผลกระทบด้วยระยะสั้นๆเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เฮกันนะนะคุณอยู่ดีๆ ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น นะแต่เราต้องดูว่าไอ้ผลที่ตามมาเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นค่าจ้างที่หนึ่งเข้าใจก่อนนะคือไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็ไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจเพราะว่าเงินเฟ้อบ้านเราจริงๆที่คุณ พูดเนี่ยว่าของแพงแพงแพงกันเนี่ยทำไมกระทรวงพาณิชย์บอกเงินเฟ้อมัน มันติดลบอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องไปไปไปดูที่หน่วยงานไหนที่คำนวณเงินเฟ้อทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังที่มีหน่วยงานเก็บตัวเลขเนี่ยก็ออกมาตรงกันว่าเงินเฟ้อมันติดลบทั้งไตรมาสเลยนะ ใช่ไหม แล้วก็ เราก็ต้องเข้าใจก่อนค่าจ้างเนี่ยมันเป็นค่าจ้างคนเอ่อค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเป็นค่าจ้างแรกเข้า
ครับ
นะและกฎหมายก็กำหนดว่าเป็นค่าจ้างคนคนคนหนึ่งคนเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้อ่าแต่ที่เรากำลังพูดว่ามันไม่พอกินไม่พอกินเลี้ยงครอบครัวไม่ได้เนี่ยเราพูดถึงค่าจ้างที่เราทำงานกันไปสี่ปีห้าปีไอ้ต่างๆพวกนี้มันเป็นคนละเป็นคนละส่วนกันไอ้ตรงนั้นน่ะมันต้องพูดกันที่ คุณทำงานอะไรถ้ารายได้ไม่ดีคุณก็ไปหางานใหม่หรือว่าไปปรับตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยทีนี้ผมกลับมานิดนึงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือค่าจ้างครั้งนี้เนี่ยมันเขาขึ้นทั่วประเทศ ใช่ไหมเราเข้าใจอ่ะความหวังดีของรัฐบาลก็อยากจะให้มันดูกระจายไปนะลดความเหลื่อมล้ำทุกๆจังหวัดว่ามันก็ควรจะได้ค่าจ้างสูงๆเนี่ยแต่เรามาดูว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยความสามารถไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืมค่ะ
คืออัตราปกติใช้วันนี้มีสิบเจ็ดอัตรานะค่าจ้างนะตั้งแต่สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบคุณนึกภาพนะ ไอ้จังหวัดที่สามร้อยสามสิบเนี่ยสี่ร้อยบาทเนี่ยคุณปรับเจ็ดสิบบาทต่อวันนะ เดือนละ สองพันหนึ่ง เนี่ยและเป็นจังหวัดที่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะนราธิวาสยะลา ปัตตานีเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ
ครับ
ปรับค่าจ้างทีเดียวเนี่ยนะ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อคนเนี่ยคุณมีคน สองสามร้อยคนเนี่ยปีหนึ่งหกล้านเจ็ดล้านบาทละเขาจะอยู่ยังไงใช่ไหม แล้วโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าจ้าง ที่แต่ละจังหวัดเนี่ย มันก็ไปหยุดไปกระจุกอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทหมายความว่าในจังหวัดนะ ที่เฉลี่ยที่สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยต่อวันเนี่ยมันก็เป็นครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ย
ฮะ
มันก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าจ้างต้องปรับขึ้นประมาณ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็นึกภาพแล้วกันว่านี่เฉลี่ยนะฮะยังเอาเฉพาะ เอาตัวมีนของมันเนี่ยตัวมัธยฐานของเขาเนี่ยนะครับยังขึ้นประมาณเนี่ย สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่าจ้างขึ้นระดับนี้เนี่ย โรงงานพวกนี้ต้องคำถามว่าเขาจะอยู่กันยังไงใช่ไหมถ้าคุณปรับ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังกักสู้ไว้แต่ว่าคุณปรับขึ้นไปพรวดขึ้นไป สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วอุตสาหกรรมพวกนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรใช้คนเยอะๆเขาก็แข่งขันไม่ได้อยู่ไม่ได้ไอ้ที่ปรับราคาได้ก็อีกพวกหนึ่งนะไอ้ปรับราคาไม่ได้อยู่ใน supply chain ที่เขากดราคาไอ้ต่างๆพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้ไง
อืม
คือผมก็บอกว่าไอ้ค่าจ้างเนี่ยพอกระจายทั้งประเทศแต่ละจังหวัดมันไม่เท่ากันไง
ค่ะ
ครับ
นึกออกไหมฮะปัจจุบันเนี้ย มันก็มีบางจังหวัดต้องจ่ายทีละเจ็ดสิบบาทหรืออย่างกทมเนี่ยสามร้อยหกสิบสามบาทก็โอเคอ่ะจ่ายอีกสามสิบเจ็ดบาทหรือเดือนหนึ่งพันกว่าบาทพันหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอันนี้ก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแต่ถ้าคุณไปเจอไอ้จังหวัดที่มันอยู่ในเลนส์สาม สามร้อยสี่สิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหมันปรับกันตั้งแต่ พันห้าถึงพันแปดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็ที่ตามมาคือเราเห็นข้าวของแพงแต่ผมเข้าใจเรื่องของรัฐบาลนะเออว่าเขาก็มีเจตนาที่ดีแต่มันก็ต้องดูผลที่ตามมาด้วย
ค่ะ อืม
อืม
นะครับว่าข้าวของก็แพงแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยผมยังดูเนี่ยเรายังส่งออกข้าวแข่งกับอินเดียแข่งกับเวียดนามเนี่ยเมื่อเช้าเปิดข่าวดูใช่ไหมแล้ว
ฮะ
อืมค่ะ
ก็ดีใจว่าโอ้ยเรานี่แซงเวียดนามไปแล้วมันไปดีใจอะไรกับไอ้ขายของพวกเนี้ยซึ่งมันขายของเป็นตันเนี่ยคุณเห็นในทีวีใช่ไหมไอ้ที่เห็นข้าวเก่าอ่ะ เนี่ยเรายังขายเป็นกระสอบอย่างเงี้ยนะยางพาราคุณยังขายเป็นตันนะ นะเป็นก้อนๆน่ะใช่ไหมเราควรจะแปรรูปมันจะได้เพิ่มการเกษตรแล้วเราก็ยังทำงานรับจ้าง อุตสาหกรรมรับจ้างทำปลากระป๋องมั่งทำปลาทูน่าบ้างนะถุงมือยางอะไรพวกเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยเขาอ่อนไหว ต่อราคาเนอะไหมฮะแล้วค่าจ้างพอมันปรับทีในต่างจังหวัดนี่พูดถึงต่างจังหวัดนะไม่ได้พูดถึงปริมณฑลนะ
ฮะ ครับ
ปรับที สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณนึกภาพว่าอุตสาหกรรมพวกนี้เขาจะอยู่ยังไงเพราะว่าต้นทุนโลจิสติก ค่าจ้างเท่ากันแต่โลจิสติกค่าขนส่งมันไม่เท่ากันไงคุณอยู่อุดร ค่าขนส่งเอาของวัตถุดิบนำเข้า จากแหลมฉบังมาเนี่ยมันก็เท่าไหร่ละลากตู้ไปถึงอุดรเนี่ย
ครับ
เป็นหมื่นมั้ง นะแล้วส่งออกก็ลากกลับมาหรือมาขายในกรุงเทพหรือปริมณฑล มันก็แพ้กันตั้งแต่ต้นแล้วอุตสาหกรรมต่างจังหวัดเนี่ย มันจะไม่โตไงคนจะไหลเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่
อืม ครับ คือฟังดูแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดผลลบมากกว่าผลดีเหรอฮะเรื่องของการขึ้นค่าแรงฮะ
ระยะสั้นเนี่ยนะครับก็เราก็มีคนที่อยู่ในประกันสังคม
ครับ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณเอ่อ เอ่ออยู่ในแรงงานอยู่ในประกัน สังคมเนี่ยก็ สักเท่าไหร่เอ่อ จำตัวเลขไม่ได้ละ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะของแรงงานของเรานะครึ่งหนึ่งของแรงงานที่ไม่เกี่ยวกับเกษตรไม่เกี่ยวกับข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เอ่อไอ้ค่าจ้างที่ ที่ คุณไปจ่ายพวกนี้เนี่ยมัน มันไปถึงพวกต่างด้าวด้วยนะ
อ๋อครับ
ใช่ไหมสามล้านกว่าคนเนี่ยนะสามล้านกว่าคนเนี่ยเขาก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะประเด็นที่ผมพยายามจะ จะสื่อสารเนี่ยก็คือเราต้องมองภาพภาพใหญ่ว่าเออแรกๆก็อาจจะดีใจนะ
ฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่าค่าของมันจะไล่ตามนะใครไปเที่ยวต่างประเทศจะรู้ว่าคุณไปญี่ปุ่นเนี่ยน้ำอัดลมเนี่ยขวดละสามสิบกว่าบาท
อ่า
ค่ะ
ไปกินโซบะบ้านเรานะก๋วยเตี๋ยวอย่างแพงก็เจ็ดสิบบาทเราก็บ่นละคุณไปกินในญี่ปุ่นไปกินในสิงคโปร์ผมเพิ่งกลับจากฉงชิ่งเมืองจีนเนี่ย
ครับ
ไอ้โทษทีเพิ่งเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไปกินโซบะริมถนนเนี่ยมันก็สามสี่ร้อยบาทได้ไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม นะอพาร์ตเมนต์บ้านเราเนี่ยสามสี่พันก็พออยู่ได้แล้วคุณไปอยู่ในญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์เนี่ยห้าหกหมื่นบาทคือเพราะว่าค่าครองชีพมันก็
อืม
ไล่ตามทันนะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องก็ต้องดูด้วย
อืม
นะครับ
ครับ ถ้าถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะฮะถ้าเกิดมีการเรียกที่จะมีการสอบถามความเห็นผู้ประกอบการนะฮะไตรภาคีเนี่ยในมุมมองดรธนิตแล้วเนี่ย คิดว่า คำตอบจะออกมาเป็นยังไงฮะ
ไตรภาคีเนี่ย เนื่องจากองค์กรที่ผมสังกัดเนี่ยนะก็เป็นไตรภาคีด้วยนะ
ครับ
นะไตรภาคีค่าจ้างเนี่ยนะครับ ก็ก็ได้คุยกันแล้วผมก็คุยกับกรรมการค่าจ้างหลายคนเนี่ยเขาก็ยืนยืนขึ้นเดินตามกรอบไงคือกฎหมายบอกการพิจารณาค่าจ้างเนี่ยคุณต้องเดินตามกรอบที่กำหนดไว้หนึ่งขั้นตอนไตรภาคีต้องมีมติสองในสามและก็ตามสูตรที่ผมบอกเนี่ย
ครับ ครับ
และข้อมูลที่ใส่ในสูตรเนี่ยก็มาจากหน่วยราชการต่างๆถ้าไตรภาคีเขาใช้ตามกฎหมายไง
ฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้ารัฐบาลใช้มาคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องใช้อำนาจผ่านเข้าไปไตรภาคี
ครับ
ที่ไปกดดันตัวแทนรัฐบาล ใช่ไหมที่เข้ามาจากหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยแล้วก็คงจะต้องไปล็อบบี้ ฝ่ายลูกจ้าง คือที่ผ่านมาเนี่ยการขึ้นค่าจ้างเนี่ยลูกฝ่ายลูกจ้างของเราเนี่ยเขาเข้าใจเศรษฐกิจนะก็มีการคอมโพรไมซ์หมายความว่าพยายามเจรจาต่อรองให้เป็น แบบยังไงฮะแบบที่มันอยู่ด้วยกันได้อะถ้านายจ้างลูกจ้างเพราะเขาอยู่กับนายจ้างเนี่ยเขารู้ว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันมันแย่นะ นะไตรมาสแรกของเราเนี่ยนะมันติดลบหมดอ่ะใช่ไหมเงินเฟ้อติดลบส่งออกติดลบ
ครับ อืม
กำลังการผลิตติดลบนะแล้วก็ดัชนีอะไรอ่ะผลิตเอ่อดัชนีผู้ผลิตก็ติดลบ
ครับ
จี ดี พี ก็ อาจจะโตได้แค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้งใช่ไหม กำลังการผลิตเนี่ยเดินอยู่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หมายความว่าคุณมีเครื่องจักรร้อยหนึ่งเนี่ยคุณเดินเครื่องอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
นะเทียบมีนานปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสนะไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย นะกำลังการผลิตเครื่องจักรเนี่ยหดตัวไปหก หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเราคือต้องต้องต้องเข้าใจอ่ะคือค่าจ้างก็เฮแต่ว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่มันเลยสี่ร้อยบาทไปแล้ว
ครับ
แต่ที่เขากังวลคือว่าพอคุณไปปรับฐานเนี่ย ไปปรับค่าแรงต่างด้าวแล้วเนี่ยมันยกขึ้นทั้งฐานเนี่ยฮะ
ฮะ อ๋อ ครับ คือผู้ที่จะได้อานิสงส์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไทยเพราะคนไทยปกติแล้วเนี่ยทักษะฝีมือแรงงานอะไรเนี่ยมันอาจจะเกินไปแล้วแต่ว่าคนที่ได้อานิสงส์จริงๆคือต่างด้าว
มันเกิน ใช่ ใช่
อืม
ต่างด้าวสามร้อยสามจุดสามล้านคน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
เออครับ
แล้วก็มันก็จะไปกระทบเป็นทั้งโครงสร้าง
ครับ
เช่นคนไทยทำงานอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เข้าเมียนมา มาถึงผู้ไทยยังไม่ได้ทำงานไม่เป็นเอาได้ค่าจ้างเท่ากันแล้วอ่ะ
ครับ อืม
เป็นไปไม่ได้มันยกทั้งแผงไงเนี่
อืม ค่ะ
อืม
ยราชการเพิ่งปรับไปเนี่ย
ครับ
นะพอเดี๋ยวข้าวของขึ้นราชการก็ต้องปรับอีกมันแล้วที่สุดมันไปอยู่ในราคาของหมดเนี่ยฮะทุกวันนี้เนี่ย
อ่า ครับ
ไม่ต้องพูดถึงส่งออกนะ แค่คุณซื้อของในประเทศเนี่ยคุณก็เห็นของต่างชาติเนี่ยออนไลน์เนี่ยนะ นะคุณซื้อเนี่ยมันเป็นของของไทยหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วก็ของที่เราเดินตามถนนเนี่ยมันไม่ได้ made in Thailand เลยนะเดี๋ยวนี้เราซื้อของถูกๆมาทั้งนั้นหมายว่ายิ่งค่าจ้างแพงมันทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะของที่โรงงานที่ผลิตในเมืองไทยมันจะสู้ไม่ได้ไงมันจะทยอยปิดตัวแต่ผม
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าค่าจ้างมันควรจะไม่ปรับมันควรจะปรับแต่มันควรจะปรับในแบบที่ มันเหมาะสม
ครับ
นะอยู่กันได้
อืม
นะครับแล้วก็เราไม่ค่อยพูดถึงค่าจ้างตามฝีมือแรงงานไง เพราะกฎหมายประเทศไทยเรามีค่าจ้างตาม มาตรฐานฝีมือแรงงานเราควรจะดันให้ให้ฝ่ายลูกจ้างเนี่ยนะไปไปสอบเทียบวุฒิผู้ตัวนี้มา
ฮะ
ผมคิดว่าเราก็จะแยกคนที่ที่ขยันนะพูดง่ายคุณต้องไปอบรมต้องไปสอบเออแล้วคุณก็ควรจะได้ค่าจ้างที่สูงกับคนที่คุณอยากอยู่สบายๆคุณก็ควรจะได้ค่าจ้างแบบสบายๆ
ฮะ อ่า
ไอ้อย่างเงี้ยยังพอผมคิดว่าพอปรับได้
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเทคโนโลยีฮะเป็นทางออกฮะ
ครับ อืม
อืม
คือมันยังไงมันต้องไปเทคโนโลยีเพื่อที่จะเพิ่มผลิตภาพแรงงานเพราะว่าคนมันสองมือฮะคุณทำยังไงได้มันก็มีสองมือเช่นคุณเป็นคนตัด
ครับ
ทำโรงงานปลากระป๋องอะตัดหัวหัวปลาซาดีนตัดหัวตัดหางแกะก้างเนี่ยคุณจะไป upskill reskill เขาตรงไหนอะฮะ
อืม
นึกออกไหม
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
คนทำงานจักรอะนะเย็บรองเท้าเย็บเสื้อผ้าอยู่ในเครื่องอยู่ในจักรไอ้จักรถีบอะไอ้จักรมอเตอร์อะ คุณผมถามว่าคุณจะไป
ค่ะ
upskill reskill เขาตรงไหน
อืม
ใช่ไหมมันต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้
ครับ
แล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดแต่ upskill reskill next skill ให้กับลูกจ้างแล้วนายจ้าง low skill อยู่อะ low technology อะ low tech อยู่เนี่ย มันไปไม่ได้มันต้องพัฒนาทั้งลูกจ้างนายจ้างคือมันต้องหลุดจากกับดักไอ้ ไอ้ไอ้นะ ไอ้ที่เราผลิตของถูกๆผลิตข้าวแข่งกับเวียดนามแข่งกับอินเดีย นะครับผลิตปลากระป๋องไม่มีแบรนด์อะไรต่างๆพวกนี้เราต้องใช้ไปทางเทคโนโลยี นะครับต้องมีกองทุนเขาถามว่าทำไมไม่ซื้อเครื่องจักร
ฮะ
เวลาถ้าคุณจะซื้อเครื่องจักรตัวแล้วก็คุณก็ไม่ได้มีกำไรมากมายเนี่ยแบงก์เขาไม่ปล่อยนะครับ
อืม ฮะ
ใช่ไหมมันต้องมีกองทุนเทคเข้าถึงเทคโนโลยี
ครับ คือเท่ากับว่าเรื่องของการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็ไม่ได้ค้านสุดโต่งแต่ว่าขึ้นได้ตามความเหมาะสมตามฝีมือ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
และตามกลไกก็มีกรรมการค่าจ้างเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราให้ขึ้นตามนโยบายของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาก็เบิ้ลเขาได้อะต่อไปไม่มีใครได้เปรียบแล้วฮะเพราะว่า
ฮะ
คุณให้เท่านี้ได้อีกพรรคบอกที่เขาเกทับคุณ
ครับอืมก็จะต้อง
ใช่ไหมแล้วใครแล้วใครใช่แล้วประเทศมันมันมันอยู่ไม่ได้ไง
ฮะ
อืม
ก็แสดงว่าเรื่องของการขึ้นค่าแรงเนี่ยก็จะต้องดูว่ากลุ่มไหนอาชีพไหนแล้วก็ ทั้งประเทศหรือไม่เนี่ยก็จะต้องดูเรื่องของค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่ด้วยฮะใช่ไหมฮะ
ทั้งประเทศมันทำไม่ได้อยู่แล้วครับ ในโลกเขาไม่ทำกัน
ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาต้องการให้การลงทุนเนี่ยมันกระจายไปในพื้นที่ต่างจังหวัดพื้นที่ไกลๆ
เออ ครับ
ใช่ไหมนี่ถ้าคุณไปค่าจ้างเท่ากัน มันไปลงทุนมันก็มันก็มันก็แพ้เขาแล้วอ่ะเพราะต้นทุนขนส่งคุณแพ้เขาอ่ะ
อืม ฮะ
แถมคุณอยู่ในที่ไกลๆคนเก่งๆมันก็อยู่ในเมืองคุณก็แพ้เรื่องคนไปละจริงไหม
ครับ อืมเราอาจอาจจะแพ้เรื่องของต้นทุนค่าจ้างตรงนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเขาจะมาลงทุนในประเทศไทย
ครับ ใช่ใช่นั่นเราก็ต้องปรับระยะยาวก็ต้องปรับโครงสร้างไปเทคโนโลยี
ครับ
อุตสาหกรรมไหนไปไม่ได้รัฐบาลก็ต้องให้สตางค์ให้เขาออกไปลงทุนในเมืองนอก จีนเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย
ฮะ
นะจีนเนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากฉงชิ่งเนี่ยไปถามเขาไปคุยเขานะประชุมกับเขาเนี่ยโอ้รัฐบาลเขามีทุนให้เลยนะ
ค่ะ
ฮะ
นะคุณไปขอทุนแล้วถึงจะเห็นว่าคนจีนมาเปิดร้านเล็กร้านน้อยเต็มเลยนะคุณเห็นไหม
ฮะ
ไอ้ร้านแม้แต่ร้านเล็กๆเนี่ยมามาเปิดกันเอาทุนมาจากไหนเขามามาจากธนาคาร เอ็กซิมแบงก์ของเขาอ่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น
เราก็ต้องมีแบบนั้นน่ะไหนสู้ไม่ได้คุณไปลงทุนเลยเพราะอย่างน้อยเงินเงินมันก็กลับมาบ้านเราอ่ะเวลากำไร
ฮะ ครับ อืมนะ
นะครับ
ครับก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรแต่ว่ายังไง
ครับ
ท่านยังมองว่าก็คือต้องขึ้นตามความเหมาะสมแต่ไม่ได้ค้านสุดโต่งว่าห้ามขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ อยู่ได้ทั้งนายจ้างลูกจ้าง
ครับ
อืม
อ่านะฮะเดี๋ยวเรา
แล้วก็เป็นไปตามกลไกเขาก็มีกฎหมาย
ครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูจุดสมดุลว่าค่าจ้างเนี่ยควรจะอยู่สักเท่าไหร่แล้วก็จะทั่วประเทศหรือไม่นะฮะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณดรธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้าง
ครับ ครับ ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ประกอบการค้าอุตสาหกรรมในที่พูดคุยกันครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ